สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารตลาดน้ำตาลของยุโรปและอังกฤษให้ได้ฟังกันนะคะ ณ วันที่ 12 พฤษภาคม 2565 ค่ะ ความไม่แน่นอนและความผันผวนของตลาดน้ำตาลในสหภาพยุโรปและอังกฤษอย่างหนึ่งคือ การปลูกบีทไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าดึงดูดใจอีกต่อไปนะคะ โดยผู้ปลูกบีทขาดความสามารถในการแข่งขันเมื่อเทียบกับพืชผลชนิดอื่น โดยพบว่าพื้นที่ปลูกบีทลดลง 4 ปีต่อเนื่องค่ะ ส่วนหนึ่งของการลดลงของพื้นที่ปลูกบีท เนื่องจากปริมาณผลผลิตน้ำตาลต่อพื้นที่ ซึ่งมีแนวโน้มลดลง 15-16 ตันน้ำตาลต่อเฮกแตร์ รวมทั้งข้อบังคับให้เลิกใช้สารเคมีบางชนิด นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีเหตุการณ์ที่ไม่สงบ ก็มีผลทำให้ต้นทุนการผลิตบีมเพิ่มสูงขึ้นกว่า 50% ค่ะ อันเนื่องมาจากราคาน้ำมันเชื้อเพลิง แก๊สธรรมชาติ และปุ๋ยที่ปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับสภาพภูมิอากาศที่มีความผันผวนด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ แนวโน้มการบริโภคน้ำตาลปรับเพิ่มสูงขึ้น สวนทางกับการบริโภคไอโซกลูโคสที่ปรับลดลงเนื่องจากราคาข้าวโพดปรับเพิ่มขึ้น อาจเป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้การใช้น้ำตาลปรับเพิ่มขึ้นได้ค่ะ แอดมินก็ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me.